สแกนข่าวร้อน สกัดข่าวลวง ล้วงลึกความจริง สวัสดีครับ ผมสกรกฎยอดชัยกับรายการสแกนข่าวร้อนครับ คุณผู้ชมครับ เรื่องร้อนๆที่วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปสแกนเนี่ยก็คือเรื่องของกระเป๋าเดินทางครับ ทีนี้หลายคนสงสัยนะครับว่าแค่กระเป๋าเดินทางแล้วมันจะกลายเป็นประเด็นร้อนๆได้ยังไงนะครับที่มันร้อนนะครับก็เพราะว่ากระเป๋าที่ผมจะพูดถึงเนี่ยก็คือกระเป๋าเดินทางไฟฟ้าอัจฉริยะนะครับหรือว่ากระเป๋าที่ขี่ได้เดินได้นั่นเองนะครับหรือที่เรียกภาษาอังกฤษนะว่า Smart Baggage นะฮะที่หลายๆคนรู้จักกันและก็เห็นตามรีวิวการใช้งานตามโลกออนไลน์ต่างๆนะครับรวมไปถึงผมเชื่อว่าหลายๆคนนะรวมถึงผมเองด้วยเนี่ยเห็นได้จากที่น้องลิซ่าแบล็คพิงค์นะเขาได้ใช้นะเวลาที่เขาเดินทางไปไหนต่อไหนนะเขาขี่บนกระเป๋าแบบนี้เลยนะฮะ ทีนี้หลายคนก็สงสัยนะครับว่าอ้าวแล้วมันจะเป็นประเด็นร้อนได้ยังไงเป็นเพราะแค่ลิซ่าขี่หรือเปล่านะครับที่มันเป็นประเด็นร้อนๆเพราะอย่างนี้คุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้หลายๆสายการบินนะครับ ยังไม่ทุกสายการบินนะครับบางสายการบินเท่านั้นรวมไปถึงการบินไทยของเราเนี่ยเขาได้ออกมาบอกแล้วนะครับว่ากระเป๋าเนี่ยเป็นสิ่งต้องห้ามนี่แหละครับเป็นประเด็นร้อนที่เราจะไปสแกนกันนะครับว่าเอ๊ะแล้วทำไมถึงต้องห้ามมันเป็นเพราะสาเหตุอะไรว่าแล้วเราไปสแกนเรื่องนี้กันครับ คุณผู้ชมครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าก่อนอื่นนะเรามาทำความรู้จักกับเจ้ากระเป๋าเดินทางไฟฟ้าอัจฉริยะนะครับกระเป๋าเดินได้กระเป๋าขี่ได้แล้วแต่จะเรียกนะครับหรือว่า Smart Baggage นะที่กำลังได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวนักเดินทางกันเป็นอย่างมากนะครับเนื่องจากว่ามันเนี่ยสามารถช่วยลดความเมื่อยล้านะจากการลากกระเป๋าหนักๆนะหรือว่าการหอบหิ้วสัมภาระหลายๆชิ้นในการเดินทางนะครับโดยเฉพาะการเดินทางภายในสนามบินที่ต้องเดินกันไกลมากๆจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งนะครับอย่างเช่นบริเวณจากจุดเช็คอินนะครับเรื่อยไปจนถึงทางออกขึ้นเครื่องบางสนามบินยาวไกลมากๆได้ขี่กระเป๋าแบบนี้อาจจะสบายมากขึ้นนะครับโดยกระเป๋าใบนี้เนี่ยรูปแบบนี้มันถูกออกแบบมานะครับให้สามารถที่จะเคลื่อนที่ตามเจ้าของไปได้หรือว่าขี่ได้แบบนี้ซึ่งก็หมายความว่าต้องใช้พลังงานจากแบตเตอรี่นะครับซึ่งก็แบตเตอรี่เนี่ยก็จะมีการเก็บพลังงานจากการชาร์จไฟฟ้านั่นเองนะครับนี่แหละคือประเด็นคือถ้าเกิดเราฟังถึงตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนก็อยากจะหามาใช้กันบ้างแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเจ้ากระเป๋าเดินทางไฟฟ้าอัจฉริยะนี้นะครับถึงแม้ว่าจะได้รับความนิยมในกลุ่มนักเดินทางหรือว่านักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากแต่คุณผู้ชมครับมีบางสายการบินนะครับที่ออกมาประกาศอย่างชัดเจนนะครับว่ากระเป๋าเดินทางไฟฟ้าอัจฉริยะบางรุ่นไม่สามารถที่จะนำขึ้นเครื่องได้เพราะว่ามีแบตเตอรี่อยู่ในตัวนะโดยเฉพาะรุ่นที่ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมที่ไม่สามารถถอดแยกชิ้นออกมาจากกระเป๋าได้นั่นเองนะครับเนื่องจากว่าสิ่งที่สายการบินเกรงกลัวก็คือเรื่องของการระเบิดและการเกิดเป็นไฟไหม้อันตรายต่อผู้โดยสารและก็ลูกเรือภายในเที่ยวบินนั้นนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับในตอนนี้ต้องย้ำนะครับว่าข้อมูลที่ผมจะนำเสนอเนี่ยเป็นข้อมูลณปัจจุบันในวันนี้ก็คือวันที่ออกอากาศนะครับหลังจากนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้นะครับคือจะพาคุณผู้ชมไปดูต่อนะครับว่าตอนนี้มีสายการบินไหนบ้างที่ไม่อนุญาตให้นำกระเป๋าเดินทางไฟฟ้าอัจฉริยะหรือว่ากระเป๋าขี่ได้เนี่ยขึ้นไปบนเครื่องกันบ้างอันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ายกตัวอย่างมาเป็นเพียงบางสายการบินเท่านั้นนะครับอย่างเช่นสายการบินที่ว่าสายการบินแรกเลยเนี่ยนะฮะสายการบินไทยของเรานะครับการบินไทยประกาศชัดเจนนะครับว่าไม่อนุญาตให้นำกระเป๋าเดินทางไฟฟ้าอัจฉริยะที่มีกำลังไฟฟ้าตามที่เขากำหนดนะฮะห้ามเกินกว่านี้นะครับรวมไปถึงห้ามนำยานพาหนะขนาดเล็กทุกชนิดที่ขับเคลื่อนด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมขึ้นเครื่องโดยเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นการถือขึ้นเครื่อง carry all นะครับหรือว่าจะเป็นการโหลดเป็นสัมภาระลงทะเบียนใต้ท้องเครื่องก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นศึกษากฎสายการบินของการบินไทยให้ดีนะครับว่าเขากำหนดเอาไว้ที่เท่าไหร่นะครับต่อมานะครับก็คือสายการบินที่ 2 ก็คือสายการบิน American Airlines นะครับหรือว่า AAL นะครับ American Airlines นะครับเขามีการประกาศเลยว่าเขาสามารถที่จะขอตรวจสอบกระเป๋าไฟฟ้าอัจฉริยะของผู้โดยสารได้นะครับและผู้โดยสารเองก็ต้องนำแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนออกจากกระเป๋าก่อนที่จะขึ้นเครื่องด้วยและนะจะถูกห้ามใช้งานตลอดการเดินทางในเที่ยวบินนั้นๆนะครับแต่ว่าก็ยังสามารถใช้อยู่ภายในสนามบินได้นะครับหรือว่าบริเวณโดยรอบได้ตามปกติครับห้ามใช้บนไฟลต์นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับสายการบินที่3นะครับนั่นก็คือสายการบินเดลต้านะครับหรือว่า DAL นะครับได้มีการออกประกาศชัดเจนเหมือนกันนะครับแล้วประกาศเนี่ยมีผลบังคับใช้มาตั้งแต่ 15 มกราคม 2018 แล้วนะครับคุณผู้ชมว่าให้ผู้โดยสารที่ใช้กระเป๋าเดินทางไฟฟ้าอัจฉริยะต้องถอดแบตเตอรี่ออกจากกระเป๋าก่อนที่จะขึ้นเครื่องด้วยนะครับ และอีกสายหนึ่งนะครับก็คือสายการบิน Alaska Airlines นะครับหรือว่า ALK นะครับ ALK เนี่ยเขาก็มีการประกาศให้ผู้โดยสารนำแบตเตอรี่นะออกจากกระเป๋าเดินทางไฟฟ้าอัจฉริยะก่อนที่จะไปขึ้นเครื่องเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะการนำสัมภาระชิ้นนั้นขึ้นไปบนเครื่องด้วยนะครับหรือที่เขาเรียกกันว่า carry on นั่นเองนะครับอันนี้นะครับเป็นเพียงตัวอย่างของบางสายการบินเท่านั้นที่เขามีการประกาศออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจนแบบนี้นะครับทีนี้คุณผู้ชมครับจริงๆแล้วไม่ใช่แค่กระเป๋าเดินทางไฟฟ้าอัจฉริยะเท่านั้นนะครับที่หลายๆสายการบินเขาไม่อนุญาตให้นำขึ้นไปบนเครื่องบินแต่ยังมีวัตถุนะหรือว่าสิ่งต่างๆอีกหลายอย่างที่เขาห้ามนำขึ้นไปบนเครื่องบินนะครับเดี๋ยวเราไปดูคร่าวๆกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของแบตเตอรี่สำรองหรือว่า power bank นะคุณผู้ชมต้องสังเกตนะหรือว่าดูประกาศของสายการบินนั้นดีๆนะครับว่าเขากำหนดไว้ที่เท่าไหร่นะส่วนใหญ่เขาจะประกาศว่าห้ามนำ power bank ที่มีความจุไฟฟ้าไม่เกิน 32,000 มิลลิแอมป์อนะครับขึ้นไปบนเครื่องนะหรือว่าเอาขึ้นได้แต่ว่าไม่เกิน2ชิ้นอันนี้ต้องพิจารณากฎของสายการบินดีๆด้วยนะครับต่อมานะครับก็คือพวกกลุ่มยานพาหนะขนาดเล็กส่วนบุคคลนะครับที่ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมในการเคลื่อนตัวในการขับเคลื่อนนะครับอย่างเช่นเจ้าสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับอันนี้ห้ามเลยนะครับสังเกตกฎดีๆเหมือนกันนะครับต่อมาก็คือเป็นกลุ่มวัตถุไวไฟนะครับหรือว่าวัตถุที่ระเบิดได้ทุกชนิดนะครับอย่างเช่น น้ำมันไฟแช็กนะเชื้อเพลิงแข็งเป็นต้นนะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาการระเบิดหรือว่าไฟไหม้ในเที่ยวบินนั้นด้วยนะครับรวมไปถึงสารอันตรายต่างๆนะครับอย่างเช่นสารกำจัดแมลงสารหนูวัตถุออกซิไดซ์นะแอมโมเนียมไนเตรตเป็นต้นอันนี้ก็ต้องพิจารณาดูดีๆเช่นเดียวกันนะครับเขามีการเขียนไว้อย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับคือต้องบอกอย่างนี้ครับคุณผู้ชมว่าตอนนี้โลกของเราเนี่ยมีการสร้างเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมาอำนวยความสะดวกให้กับพวกเรามากขึ้นแล้วเร็วขึ้นด้วยนะครับทำให้บางครั้งเราอาจจะต้องมีการศึกษาหรือหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านั้นนะครับเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายต่อทั้งตัวเราเองและคนที่อยู่รอบข้างด้วยอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังจะเดินทางไปทำงานไปท่องเที่ยวนะครับก็ควรที่จะต้องไปศึกษาข้อห้ามต่างๆของสายการบินที่เรากำลังจะใช้บริการเป็นอย่างดีโดยละเอียดด้วยนะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาและเสียบรรยากาศในการเดินทางไปทำงานหรือไปท่องเที่ยวของคุณผู้ชมนั่นเองนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือสแกนข่าวร้อนในค่ำวันนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel นะครับที่ชื่อว่า News NBT2HD หรือ Search ไปเลยนะครับคำว่าสแกนข่าวร้อนแล้วคลิกลิงก์ต่อไปได้เลยครับและกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันหลังข่าวภาคค่ำสำหรับวันนี้สวัสดีครับ